สวัสดีครับ เรามาดูข้อที่ 5 หน้าที่ 77 นะครับ อันนี้ครูทำไว้ให้เราดูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาอธิบายกันเลยนะครับ โจทย์มีมานะครับ เราจะต้องทำการอ่านก่อนนะครับว่าโจทย์ให้อะไรนะครับ มีการให้เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม A เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม B นะครับ และสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหาคำตอบก็คือ พื้นที่ครับว่ามีพื้นที่เท่าใด เป็นพื้นที่ของส่วนที่ระบายสีนั่นหมายถึงตรงนี้นะครับ ส่วนที่ระบายสีตรงนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ ฉะนั้นถ้าเราดูจากรูปนะครับ รูปที่เขาให้มาตรงนี้ จุด A ก็คือเส้นจุดศูนย์กลางของวงกลม A นะครับ จุด B ก็คือจุดศูนย์กลางของวงกลม B มันซ้อนกันอยู่พอดีครับ ฉะนั้นพื้นที่ในส่วนของที่ทำการระบายสีเอาไว้ตรงนี้ ถ้าเราจะรู้ได้นะครับ ก็คือพื้นที่ของวงกลมวงใหญ่วงกลม A นะครับ ลบด้วยพื้นที่ของวงกลม B นั่นเองครับ เราก็ต้องรู้พื้นที่ของทั้ง A และทั้ง B นะครับ ทีนี้การที่จะทำการหาพื้นที่เพื่อรู้ว่า A มีพื้นที่เท่าไหร่ B พื้นที่เท่าไหร่ก็ต้องใช้สูตรครับ สูตรที่ว่าในการหาพื้นที่ก็คือ pi r กำลังสอง ขอโทษทีนะครับ pi r กำลังสองนะครับ จะใช้ในการหาพื้นที่ ดังนั้นนะครับ ถ้าเอาเป็นพื้นที่ A ก่อนนะครับ พื้นที่ของวงกลม A ก่อน pi เรารู้ได้อยู่ 2 ค่าถูกต้องไหม pi ไม่ใช้ 3.14 ก็จะต้องใช้ 22 ส่วน 7 ครับ เลือกเอานะครับ r คืออะไรครับ r คือรัศมีครับ r กำลังสองก็คือรัศมีคูณกันนะครับ ตามทันไหม r คือรัศมีครับ r กำลังสองคือรัศมีคูณกัน ฉะนั้นณตรงนี้ A ให้มาเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางครับ ไม่ได้ให้รัศมีมา ฉะนั้นต้องไปหารัศมีก่อนนะครับ เป็นที่มาของตรงนี้ครับว่าเราเลยต้องเอาเส้นผ่านศูนย์กลางมาหาร 2 ครับ เพื่อให้ได้รัศมีนะครับ ก็คือ 12 นั่นเอง ในขณะที่ B ครับ B ก็ให้มาเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางครับ ก็เลยต้องเอา 20 นี้มาหาร 2 ครับ เพื่อให้ได้รัศมีนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับ เราก็ได้ในส่วนของ r เรียบร้อยครับ ทีนี้ r กำลังสองก็คือเอารัศมีคูณกันนะครับ รัศมี 2 ตัวคูณกัน เป็นที่มาของตรงนี้นะครับ 12 ที่เราเอา 12 มาคูณกันนะครับ และ 10 ก็คือเอา 10 มาคูณกันนะครับ ส่วนพายครูใช้ 3.14 ไม่ได้ใช้ 22 ส่วน 7 เลือกตรงนี้ครับ เลือกตรงนี้ ทำไมเราถึงไม่เลือกใช้ 22 ส่วน 7 เพราะว่าเอาไปคูณแล้วมันง่ายกว่า ข้อนี้นะ ตัดสินใจเลือกด้วยความง่าย อะไรก็ได้นะครับ จะใช้ 3.14 ก็ได้ ใช้ 22 ส่วน 7 ก็ได้ แต่ครูตัดสินใจว่าถ้าเอามาคูณกันแล้วเนี่ยนะครับ A 3.14 คูณด้วย 12 คูณด้วย 12 ได้คำตอบออกมา มันเป็นวิธีการที่ง่ายกว่านะครับ B ก็ 3.14 คูณด้วย 10 คูณด้วย 10 ก็ได้คำตอบมา 314 นะครับ ง่ายกว่าคำตอบนั้นเป็นตารางเมตรนะครับ พื้นที่นะครับเป็นตารางนะครับ ขอโทษทีครับ เป็นตารางเซนติเมตรนะครับ ลักษณะของพื้นที่เป็นตารางแล้วก็ตามด้วยหน่วยที่เขาให้มาครับ เป็นเซนติเมตรคำตอบก็จะออกมาเป็นตารางเซนติเมตรครูได้ทั้ง A ทั้ง B ละนะครับ พื้นที่นะครับ ได้มาจากสูตรตรงนี้ แล้วก็การแทนค่าสูตร แล้วเขาต้องการหาส่วนที่มันเป็นพื้นที่ระบายสีจึงต้องเอาพื้นที่ใหญ่ตั้ง แล้วก็ลบด้วยพื้นที่เล็กครับ มันจะเหลือพื้นที่ที่ระบายสีตรงนี้ครับ ดังนั้นพื้นที่อันใหญ่คือ A ก็คือตัวเดียวกันเห็นไหม และ B ก็คือตรงนี้ครับ ลองไปลบกันดูนะ ลองคูณกันดูครับคำตอบได้ตรงที่ครูคิดไหม คูณกันดูคำตอบได้ที่ครูคิดหรือเปล่านะครับ แล้วเอามาตั้งลบกันได้ 138.16 ตารางเซนติเมตรคำตอบเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ ครูสรุปเป็นเขียนเป็นเลขไทยตรงนี้อีกทีหนึ่งแค่นี้เองครับลำดับในการแสดงวิธีทำก็เลยจะต้อง 1 เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าสูตรใช้ตัวนี้ก็ต้องหามาก่อนครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเลือกใช้อะไรนะครับ ดังนั้นอะไรที่ยังไม่รู้ครับ รัศมีเรายังไม่รู้ก็เลยต้องหารัศมีมาก่อน จากนั้นระบุครับสูตรเราจะใช้สูตรนี้ จากนั้นเริ่มแทนค่าครับพาย 3.14 รัศมีก็คือ r กำลังสองหรือ r คูณกันนะครับ 3.14 r กำลังสองหรือ r คูณกันได้คำตอบนะครับ เอาคำตอบมาตั้งและลบกัน ได้คำตอบสุดท้ายนะครับ เป็นพื้นที่ที่ระบายสี แล้วก็ตอบคำถามครับ อันนี้คือวิธีทำมาดูข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 ครูเลือกใช้พายที่ 22 ส่วน 7 แล้วมาดูกันครับทำไมครูเลือกอย่างนั้นนะครับ ครูเลือกใช้พายของข้อ 6 ด้วย 22 ส่วน 7 ครับอ้าวเหมือนเดิมครับ หาพื้นที่ระบายสี กลับมานี่ก่อน หาพื้นที่ระบายสีนะครับ ดังนั้นก็คือวงกลมวงใหญ่ก็คือ A ครับ รัศมีรู้ไหม รู้ครับ 14 เมตรให้มาตรงเป๊ะ แต่ B ไม่รู้นะครับ B ไม่ให้อะไรเลยครับ แต่ให้จุดสังเกตว่าตรงนี้มาถึงตรงนี้ครับ มันก็คือตรงนี้เองครับ ถูกต้องไหม ฉะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ มันคือครึ่งหนึ่งของวงกลมวงนี้ของมันก็คือรัศมีนั่นเองครับ ความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางของ B เท่ากับรัศมีนั่นเอง พูดกันอย่างนี้แล้วกันนะ ดังนั้นมันก็รัศมีของ B มันก็เลยต้องเป็นครึ่งหนึ่งของ 14 ครับ เพราะตรงนี้ 14 ตรงนี้ 14 เอาแค่ครึ่งหนึ่งก็ต้องหาร 2 ครับ ฉะนั้นเราได้รัศมีของ A ครับ 14 เราได้รัศมีของ B ก็คือ 14 หาร 2 หรือ 7 หน่วยเป็นเมตรครับ M นะครับ หรือมอม้าจุด คือเมตรนะครับ สูตรที่เราใช้เป็น อะไรครับ พาย r กำลังสอง r กำลังสองคือ r คูณ r หรือว่ารัศมีคูณรัศมีพายมีให้เลือกเหมือนเดิมครับ เราจะใช้ 3.14 หรือ 22 ส่วน 7 ข้อนี้ครูบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าทำไมครูเลือกใช้ ครูจะเลือกใช้ 22 ส่วน 7 เหตุผลเพราะว่า เห็น 14 ไหมครับ เห็น 14 ไหมเห็น 14 ไหม เหตุผลเพราะว่า 14 เหตุผลเพราะว่ารัศมีของ A เท่ากับ 14 และรัศมีของ B เท่ากับ 7 ครับ มัน ตัดกันได้นั่นเองครับ มันตัดกันได้ ครูเลยเลือกใช้ 22 ส่วน 7 ครับ พอตัดกันได้แล้วมันจะเหลืออะไรครับ เอา 7 ตัดก็จะเหลือ 1 7 ตัดจะเหลือ 2 ครับ 7 ตัดเหลือ 1 7 ตัดเหลือ 1 มันคูณได้ง่ายเลยครับทีนี้ มันจะคูณด้วย 22 คูณ 2 คูณ 14 22 คูณ 1 คูณ 7 ตรงนี้เป็น 1 มาหารอะไรก็ไม่มีผลอยู่แล้วนะครับ ได้ค่าเดิมนะครับ เราก็จะได้คำตอบ ที่ง่ายกว่าการที่ใช้ 3.14 เข้าไปทำการคูณนั่นเอง นะครับ ฉะนั้นข้อสังเกตนะครับ เราจะนิยมใช้ นะครับ 22 ส่วน 7 ถ้า ตัว รัศมีมันมีค่าเท่ากับ 7 หรือว่าหารด้วย 7 ลงตัวก็คือ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 เนี่ยครับไล่ไปเลยครับ เราจะนิยมใช้ 22 ส่วน 7 นี่คือที่มาของการเลือกใช้ 22 ส่วน 7 ครับ เราได้พื้นที่ของวงกลมวงใหญ่แล้วครับ และได้พื้นที่ของวงกลมวงเล็กนะครับ วงกลมวงใหญ่นะ วงกลมวงเล็กเป็นตารางเมตรครับ เพราะหน่วยเป็นเมตร หน่วยเป็นเมตร ก็เอามาตั้งลบครับ นี่ครับตัวตั้ง และตัวลบครับ เหลือ 462 ครูตอบ 462 ตารางเมตร เป็นอันว่าข้อที่ 6 นี้เสร็จแล้วครับ สิ่งที่อยากให้เราทำหรือว่าสังเกตในส่วนของหน้านี้ทั้งข้อ 5 ข้อ 6 ก็คือ ครูเลือกใช้ 3.14 เมื่อไหร่ และเลือกใช้ 22 ส่วน 7 เมื่อไหร่ นะครับ อันนี้ก็คือ จุดสำคัญของหน้านี้นะครับ หน่วยที่ใช้ อันนึงเป็นตารางเซนติเมตร อันนึงเป็นตารางเมตร เพราะอะไรนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่ 77 ครับ